วันนี้ไปที่ลำพูนกันครับกับร้านอาหารพื้นเมืองที่ไม่ได้มีดีแค่รสชาติ แต่บรรยากาศเนี่ยเหมือนหลุดเข้าไปนั่งใน ท่ามกลางสวนป่าเลยครับโอ้โหดูน้ำตกครับ ดูปลาคาร์ฟตัวโตๆครับ แถมยังมีเมนูเด็ดเมนูอาหารเมืองที่หายากอีกหลายเมนูเลยครับ รสชาติจะเป็นยังไงจะอยู่ที่ไหน เชียงใหม่มีเรื่องเล่า จะเล่าให้ฟังครับ เชียงใหม่มีเรื่องเล่าวันนี้นว่านพาไปเยือนลำพูนครับกับร้านอาหารที่มีชื่อว่าเติ๋นครับร้านอาหารเมืองชื่อดังในอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนี่แหละครับนี่เดินทางไม่ยากครับร้านอยู่แถวตำบลต้นธงครับไม่ไกลจากโรงพยาบาลลำพูนเท่าไหร่นะเดินทางง่ายครับที่จอดรถก็กว้างขวางสะดวกสบายครับสิ่งแรกที่ประทับใจก็คือบรรยากาศของร้านครับก็ต้องบอกว่าร่มรื่นสุดๆครับนี่สีเขียวเนี่ยเห็นแล้วมันมันมีความสุขจริงครับปลาครับโอ้โห ปลาตัวโตมากสมบูรณ์ด้วยใครจะเชื่อครับนี่ขับรถออกจากเมืองลำพูนแค่แป๊บเดียวเองนะช่วงที่นวันไปนาข้าวรอบๆก็สวยมากๆเลยครับนี่โซนให้บริการก็มีทั้ง outdoor ห้องแอร์ครับทั้งบรรยากาศที่นั่งริมน้ำแบบนว่าแบบนี้หรือว่านั่งด้านในแบบอารมณ์คาเฟ่ครับนี่ชอบแบบไหนเลือกได้เลยอาหารนะมาพูดถึงอาหารนะครับต้องบอกตรงนะวันนั้นเนี่ยไม่ได้ตั้งใจไปรีวิวจริงจังครับพอดีว่าคุณก๊อฟครับคุณก๊อฟปัญญาฤทธิ์กับพี่ชายคนเก่งครับพี่นัทครับชวนกันไปทานโอ้โหวันประทับใจก็เลยอยากถ่ายบรรยากาศของร้านมาให้ดูก่อนนะอาหารที่ร้านเนี่ยเป็นอาหารเมืองครับเมืองแท้ๆเลยนะทุกคนลองดูนี่เมนูที่สั่งและประทับใจวันนั้นก็คือเชียงดาผัดไข่ครับแกงแคครับโอ้โหสั่งเป็นแคกบเลยนะเดี๋ยวให้ดูเนื้อกบครับโอ้โห ขาเด้งๆโตๆแบบนี้เลยครับหมูคลุกฝุ่นครับลาบอีสานครับอ่ะก็ต้องบอกว่าอาหารเนี่ยถือว่าถูกปากพวกเราเลยครับรสชาติแล้วก็วัตถุดิบเนี่ยทำออกมาได้อย่างดีเลยครับร้านเปิดให้บริการ สิบโมงเช้าถึง สองทุ่มนะครับหยุดทุกวันพุธนะใครมีโอกาสแวะเวียนไปชอบเมนูอะไรคอมเมนต์บอกนะว่านทีส่วนตัวนะว่านเนี่ย ยังติดใจอยู่นะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะหาเวลาไปรีวิวอาหารจริงๆจังๆอีกสักครั้งหนึ่งครับใครเคยไปมาแล้วประทับใจอะไรคอมเมนต์บอกนะว่านทีคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ